สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังทุกๆท่านนะคะ สำหรับในคลิปนี้เราก็มาพร้อมกับสาระความรู้ที่เกี่ยวกับเรื่องของจักระนะคะ จักระที่หมายถึงศูนย์พลังงานต่างๆในร่างกายทั้งเจ็ดจักระ ซึ่งความรู้ความเข้าใจพื้นฐานในเรื่องของจักระต่างๆ เราก็ได้เคยอธิบายไว้ในคลิปก่อนหน้านี้มาแล้ว ว่าจักระต่างๆในร่างกายนั้น แต่ละจักระมีหน้าที่หลักในการทำงานที่แตกต่างกันอย่างไรบ้าง และหากจักระต่างๆ มีการทำงานได้อย่างเต็มที่และมีความสมดุล จะส่งผลดีต่อร่างกายและจิตใจอย่างไร ส่วนเนื้อหาของคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงอาการผิดปกติต่างๆที่อาจพบได้ หากจักระใดจักระหนึ่ง หรือหลายๆจักระในร่างกาย เกิดความผิดปกติ มีความบกพร่องหรือเสียสมดุลไป จนทำให้จักระนั้นๆมีการทำงานที่ผิดปกติได้นะคะ แต่ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาในคลิปนี้ ก็อยากจะแนะนำว่าหากท่านใดที่ได้เพิ่งเข้ามาเจอช่องของเราครั้งนี้เป็นครั้งแรก หรือท่านใดที่ยังไม่มีความเข้าใจในความรู้พื้นฐานที่เกี่ยวกับเรื่องของจักระมาก่อน ก็ขอให้ลองย้อนกลับไปฟังคลิปก่อนหน้านี้ที่เราได้เคยทำไว้นะคะ ชื่อคลิปว่าจักระทั้งเจ็ดในร่างกาย ขุมพลังภายในที่ทุกคนควรรู้จัก อีกครั้งนะคะ ชื่อคลิปว่าจักระทั้งเจ็ดในร่างกาย ขุมพลังภายในที่ทุกคนควรรู้จัก ซึ่งถ้าหากว่าได้ฟังคลิปนั้นก่อนแล้วค่อยมาฟังคลิปนี้ ก็จะเป็นความรู้ความเข้าใจที่ต่อเนื่องเกี่ยวโยงกัน และจะทำให้เข้าใจในสิ่งที่เราพยายามจะสื่อสารได้ชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะ และต่อไปนี้เราก็จะมาเข้าสู่เนื้อหากันเลยนะคะ ค่ะ คำว่าจักระที่แปลว่าศูนย์พลังงานในร่างกายนั้น ก็ไม่ใช่สิ่งที่เป็นอวัยวะ จึงไม่สามารถมองเห็นและจับต้องได้ และการที่จักระต่างๆ ทำหน้าที่ในการสร้างพลังงานจากภายใน เพื่อที่จะมาหล่อเลี้ยงให้กับเซลล์ต่างๆในร่างกาย ซึ่งถือว่าเป็นพลังงานคนละอย่างกันกับที่ร่างกายได้รับมาจากน้ำ อาหารและอากาศ เพราะน้ำ อาหารและอากาศ ถือว่าเป็นพลังงานที่ร่างกายได้รับมาจากภายนอก แต่พลังงานที่เกิดจากการทำงานของจักระ ถือว่าเป็นพลังงานที่เกิดขึ้นจากภายใน และยังถือว่าเป็นพลังงานที่มีความสำคัญมากๆ ต่อการเติบโตและพัฒนาทางด้านจิตวิญญาณด้วยค่ะ ค่ะ ถ้าหากว่าเราค่อยๆนึกภาพตาม ก็คิดว่าทุกคนคงจะพอเข้าใจได้ไม่ยากนะคะ สำหรับเนื้อหาที่พูดมาเมื่อสักครู่นี้ แล้วพวกเราสงสัยกันบ้างไหมคะ ว่าการที่จักระต่างๆได้ทำหน้าที่สร้างพลังงานขึ้นมาเพื่อหล่อเลี้ยงร่างกายนั้น เขาเอาพลังงานจากไหนมาทำงาน เอาพลังงานจากไหนมาคอย support ร่างกายของเรา ซึ่งพลังงานเหล่านี้นะคะ ก็ล้วนแต่เป็นพลังงานที่สามารถที่จะสร้างขึ้นมาได้เรื่อยๆ ไม่มีวันหมด จนกว่าร่างกายของเราจะหมดลมหายใจ ค่ะ สำหรับพลังงานที่ร่างกายได้รับเข้ามา เพื่อมาหล่อเลี้ยงจักระต่างๆ เพื่อให้จักระสามารถที่จะทำงานในการสร้างพลังงานออกมาหล่อเลี้ยงอวัยวะส่วนต่างๆนั้น ก็เป็นพลังงานที่ได้มาจากสองส่วนด้วยกันนะคะ ส่วนแรกก็คือเป็นพลังงานที่มาจากอากาศ น้ำ และอาหารที่เรารับประทานเข้าไป รวมถึงการออกกำลังกายด้วย และพลังงานอีกส่วนหนึ่งก็คือ พลังงานที่เราเรียกว่าเป็นพลังงานปราณ หรือพลังงานอีเทอร์นะคะ ซึ่งพลังงานในรูปแบบนี้ก็ถือเป็นสนามพลังแม่เหล็กที่มีอยู่โดยทั่วไปในธรรมชาติ หรืออยู่ในอากาศรอบๆตัวเรานะคะ โดยเฉพาะบริเวณที่เป็นพื้นที่ตามธรรมชาติ หรือเป็นบริเวณที่มีอากาศที่บริสุทธิ์ ก็จะมีพลังงานในรูปแบบนี้อยู่อย่างเข้มข้นนะคะ และพลังงานปราณหรือพลังงานอีเทอร์นี้ก็จะซึมซับเข้าสู่ร่างกายของเราได้อย่างเต็มที่ หากว่าเรามีการทำสมาธิกำหนดลมหายใจกำหนดจิตให้ดูดซับพลังงานบริสุทธิ์เหล่านี้ให้ไหลเวียนเข้าไปสู่ร่างกายของเรานะคะ เพื่อที่จะให้จักระต่างๆในร่างกายสามารถที่จะนำพลังงานเหล่านี้ไปใช้ได้อย่างเต็มที่ค่ะ สำหรับข้อมูลที่กล่าวมาข้างต้น ก็คือที่มาของพลังงานต่างๆที่เข้ามาหล่อเลี้ยงจักระในร่างกาย เพื่อให้จักระนั้นได้มีการทำงานได้อย่างสมดุลนะคะ และต่อไปเราก็จะมาพูดถึงอาการผิดปกติต่างๆ ที่อาจพบได้ทั้งทางร่างกายและจิตใจ หากว่าจักระใดจักระหนึ่งหรือว่าหลายๆจักระในร่างกาย มีการทำงานที่บกพร่องหรือเสียสมดุลไปนะคะ เรามาเริ่มกันที่จักระที่หนึ่งกันก่อนเลยนะคะ ถ้าหากว่าจักระที่หนึ่งขาดความสมดุลหรือมีการทำงานที่บกพร่องไป ก็อาจจะทำให้เกิดอาการผิดปกติดังต่อไปนี้ อาการผิดปกติทางด้านร่างกาย หนึ่ง อาจจะมีอาการร่างกายอ่อนล้า สอง เกิดความเจ็บปวดบริเวณกล้ามเนื้อส่วนล่าง เช่นสะโพก ขา เข่า เท้า และภูมิคุ้มกันในร่างกายลดน้อยลง สาม มีความผิดปกติของระบบขับถ่าย เช่นมีอาการท้องผูกหรือท้องเสียบ่อยๆ ส่วนอาการผิดปกติทางด้านจิตใจที่อาจพบได้เมื่อจักระที่หนึ่งมีการทำงานที่บกพร่องไปนะคะ ข้อหนึ่ง มีความกลัวและความวิตกกังวล รู้สึกขาดความมั่นคงทางด้านจิตใจ เช่น กลัวความขาดแคลน กลัวการขาดปัจจัยพื้นฐานต่างๆที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต โดยเฉพาะเรื่องของการงานการเงิน ข้อสอง เกิดภาวะหดหู่ ซึมเศร้าและสิ้นหวังในชีวิต ข้อสาม รู้สึกด้อยค่าในตนเอง และชอบเอาตนเองไปเปรียบเทียบกับผู้อื่นที่คิดว่ามีศักยภาพมากกว่า ข้อสี่ ขาดสมาธิในการทำงานและการตัดสินใจเรื่องต่างๆ ข้อห้า มีการยึดติดกับวัตถุหรือมีค่านิยมทางวัตถุที่มากเกินไป ค่ะ นี่ก็คือสิ่งที่สะท้อนออกมาในเชิงลบที่อาจจะพบได้หากว่าจักระที่หนึ่งมีการทำงานที่เสียสมดุลไปนะคะ ต่อไปเป็นจักระที่สอง หากจักระที่สองมีการทำงานที่บกพร่องหรือเสียสมดุลไป อาการผิดปกติทางร่างกายที่อาจพบได้ก็คือ อาจพบว่ามีอาการผิดปกติของการทำงานของอวัยวะที่อยู่ในบริเวณจักระที่สอง เช่น การติดเชื้อของระบบทางเดินปัสสาวะ ปัญหาเกี่ยวกับระบบสืบพันธุ์ หรืออาการปวดกล้ามเนื้อหลังส่วนล่าง ส่วนอาการทางด้านจิตใจที่อาจพบได้ หากจักระที่สองมีการทำงานที่บกพร่องก็คือ จะรู้สึกห่อเหี่ยว หดหู่ และรู้สึกขาดแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิต หรือใช้ชีวิตไปวันๆ แบบไม่มีแพชชั่นอะไร และอาจพบว่ามีอาการซึมเศร้า หรือขาดความกระตือรือร้นในการทำงาน ไม่มีความคิดสร้างสรรค์ และจะรู้สึกขาดความมั่นใจ และมักจะเป็นคนที่มองโลกในแง่ร้ายนะคะ ต่อไปเป็นจักระที่สาม หากจักระที่สามมีการทำงานที่บกพร่องหรือเสียสมดุลไป ก็อาจจะพบอาการผิดปกติทางด้านร่างกายได้ดังนี้นะคะ อาจพบว่าอวัยวะภายในช่องท้องส่วนบน มีการทำงานที่ผิดปกติไป โดยเฉพาะอวัยวะที่เกี่ยวกับระบบทางเดินอาหาร เช่น มีอาการท้องอืด เบื่ออาหาร หรือมีการทำงานที่ผิดปกติของตับ ไต และลำไส้ส่วนบน ส่วนอาการทางด้านจิตใจ ก็อาจจะพบว่า ข้อหนึ่ง จะเป็นผู้ที่มีความรู้สึกด้อยค่าในตนเอง ไม่มีความนับถือตนเอง หรืออาจเป็นผู้ที่ชอบครอบงำ หรือควบคุมผู้อื่นมากจนเกินไปก็อาจจะเป็นได้เช่นกัน ข้อสอง อาจมีนิสัยก้าวร้าว ไม่เคารพในสิทธิของผู้อื่น ข้อสาม จะรู้สึกไม่มีอำนาจในการตัดสินใจด้วยตนเอง ไม่มั่นใจในตนเอง ข้อสี่ ไม่พึงพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ และไม่มีความสุขในการใช้ชีวิตโดยรวม ข้อ ห้า ไม่มีพลังใจและไม่มีความอดทนต่ออุปสรรคต่างๆที่กำลังเผชิญอยู่ ต่อไปก็เป็นจักระที่สี่นะคะ หากจักระที่สี่มีการทำงานที่บกพร่องหรือเสียสมดุลไป ปัญหาทางด้านร่างกายที่อาจพบได้ก็คือ การทำงานที่ผิดปกติของหัวใจ ปอด หรือหลอดลม เพราะอวัยวะต่างๆเหล่านี้ต่างอยู่ในพื้นที่และอยู่ในความดูแลของจักระที่สี่นั่นเองค่ะ ซึ่งอาการผิดปกติที่อาจจะพบได้ก็อย่างเช่น อาการของโรคหัวใจ โรคความดันโลหิตสูง หรือโรคหอบหืด ส่วนอาการทางด้านจิตใจที่อาจจะพบได้เมื่อจักระที่สี่มีการทำงานที่บกพร่องไป ก็อย่างเช่น ข้อหนึ่ง มีทัศนคติเกี่ยวกับความรักที่เป็นไปในเชิงลบ เช่น มองว่าการมีความรักนำมาซึ่งความเจ็บปวด ข้อสอง รู้สึกอยากวิ่งหนีเมื่ออยู่ในความสัมพันธ์ และไม่สามารถรับความรักจากใครได้ เพราะขาดความเชื่อมั่นและความไว้วางใจต่อผู้อื่น ข้อสาม เป็นผู้ที่ไม่มีความรักความเมตตาหรือความเสียสละต่อผู้อื่น ข้อสี่ รู้สึกโดดเดี่ยวและขาดความเชื่อมโยงกับผู้คนในสังคม ข้อห้า มักเป็นผู้ที่มีจิตใจอิจฉาริษยา ข้อหก มักพบความผิดหวังในเรื่องของความรักซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนทำให้เกิดเป็นความเจ็บปวดทรมานทางจิตใจ และกลายเป็นบาดแผลทางอารมณ์ ข้อเจ็ด เมื่อมีความรักก็มักจะทุ่มเทมากจนเกินไป ทุ่มเทจนเกินขอบเขต จนทำให้ไม่มีความเป็นตัวของตัวเอง หรือรักตัวเองได้ไม่มากพอ ต่อไปก็เป็นจักระที่ห้านะคะ อาการผิดปกติที่อาจพบได้ หากว่าจักระที่ห้ามีการทำงานที่บกพร่องหรือเสียสมดุลไป อาการทางด้านร่างกายที่อาจพบได้ก็คือ อาจมีปัญหาเกี่ยวกับอวัยวะที่อยู่ในการดูแลของจักระที่ห้า เช่น อาการปวดท้ายทอย ปวดต้นคอ คออักเสบ หรือปัญหาภายในช่องปากนะคะ นอกจากนั้นก็อาจจะพบว่าจะมีปัญหาในเรื่องของการสื่อสาร เช่น ไม่สามารถพูดความจริงบางอย่างในเรื่องที่อยากพูดได้ อาจกลายเป็นคนเก็บกด ไม่กล้าแสดงความรู้สึก หรือไม่กล้าระบายความในใจบางอย่างที่ไม่สบายใจให้กับผู้อื่นฟัง หรือไม่สามารถที่จะแสดงความคิดเห็นของตนเองให้ผู้อื่นเข้าใจได้ หรือในอีกแง่มุมหนึ่งก็อาจจะกลายเป็นคนที่ชอบพูดโกหก เสแสร้ง ชอบคุยโวโอ้อวด หาสาระไม่ได้ แบบนี้ก็เป็นได้เช่นกันนะคะ ส่วนปัญหาทางด้านจิตใจที่อาจพบได้เมื่อพบว่าจักระที่ห้ามีการทำงานที่บกพร่องหรือเสียสมดุลก็คือ จะเป็นคนที่ขี้อาย ขาดความมั่นใจ และมักจะมีความวิตกกังวลสูง ต่อไปเป็นจักระที่หกแล้วนะคะ เมื่อจักระที่หกมีการทำงานที่บกพร่องหรือเสียสมดุลไป อาการผิดปกติทางด้านร่างกายที่อาจจะพบได้ก็คือ ข้อหนึ่ง จะรู้สึกมีอาการปวดตึงบริเวณคิ้วหรือบริเวณระหว่างคิ้ว หรือบริเวณหน้าผาก ข้อสอง จะมีอาการปวดศีรษะหรือมีอาการเวียนศีรษะบ่อยๆ ข้อสาม ปวดตา ตาพร่ามัว มองเห็นภาพซ้อน หรือความสามารถในการมองเห็นลดน้อยลง ข้อสี่ ปัญหาเรื่องของระบบทางเดินหายใจส่วนบน เช่น ไซนัส ข้อห้า อาจมีปัญหาเรื่องของการได้ยิน ซึ่งเป็นความผิดปกติของระบบการทำงานของหูนั่นเองค่ะ ต่อไปอาการทางด้านจิตใจที่อาจพบได้ ข้อหนึ่ง จะทำให้ความสามารถในการจินตนาการถึงสิ่งต่างๆ เป็นไปได้อย่างไม่ชัดเจน ข้อสอง ขาดสมาธิในการจดจ่อกับสิ่งต่างๆ หรือเวลาทำสมาธิก็จะรู้สึกว่าจะมีความคิดที่ฟุ้งซ่านอยู่ตลอดเวลา ไม่สามารถที่จะทำจิตใจให้สงบนิ่งได้ หรือเข้าถึงสมาธิในระดับลึกได้ยากนะคะ ข้อสาม จะขาดความมั่นใจในการตัดสินใจในสิ่งต่างๆ ข้อสี่ มักจะฝันร้ายอยู่บ่อยๆ ต่อไปเป็นจักระสุดท้ายคือจักระที่เจ็ดนะคะ หากจักระที่เจ็ดมีการทำงานที่บกพร่องหรือเสียสมดุลไป ก็มักจะไม่ส่งผลกระทบใดๆที่ชัดเจนในทางร่างกาย แต่อาการผิดปกติที่พบได้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผลกระทบทางด้านจิตใจและอารมณ์นะคะ ซึ่งอาการที่มักจะพบได้บ่อยๆก็มีดังต่อไปนี้ ข้อหนึ่ง จะมีความรู้สึกว่าไวต่อแสงและเสียง ข้อสอง จะรู้สึกหงุดหงิดและไม่สามารถที่จะควบคุมสภาวะอารมณ์ของตัวเองได้ แม้อยู่ในที่สาธารณะ ข้อสาม จะเกิดความรู้สึกแปลกแยกและมักแยกตัวออกจากสังคม ข้อสี่ จะรู้สึกเบื่อหน่าย เบื่อหน่ายชีวิต เบื่อหน่ายสิ่งต่างๆรอบตัว เบื่อโลก ข้อห้า เกิดความรู้สึกด้อยค่าในตนเองและมักจะมองโลกในแง่ร้าย ข้อหก มักไม่แยแสหรือไม่มีความสนใจทางด้านจิตวิญญาณ หรือเรื่องราวที่เกี่ยวกับแก่นแท้ของชีวิต ข้อเจ็ด ขาดสมาธิในการทำงานหรือการจดจ่อกับบางสิ่งบางอย่าง และเวลาทำสมาธิก็จะไม่สามารถทำจิตใจให้สงบนิ่งได้ ค่ะ สำหรับเนื้อหาทั้งหมดที่ได้กล่าวมา ก็คืออาการทางร่างกายและจิตใจที่อาจจะพบได้ หากจักระต่างๆในร่างกายอยู่ในภาวะที่ไม่สมดุล หรือมีการทำงานที่บกพร่องไปนะคะ ส่วนวิธีการปฏิบัติตัวเพื่อสร้างความสมดุลให้กับจักระต่างๆในร่างกาย ให้สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อสร้างพลังงานออกมาหล่อเลี้ยงร่างกายและจิตใจ ให้สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างมีความสมดุลนั้น จะมีวิธีการอย่างไรบ้าง ถ้ามีโอกาสเราก็จะได้ทำคลิปออกมาอธิบายให้ฟังกันในโอกาสต่อไปนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านสำหรับการติดตามรับชมรับฟัง ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม รวมถึงทุกๆคอมเมนต์ที่มีปฏิสัมพันธ์เข้ามานะคะ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่กับหัวข้อใหม่ๆในคลิปต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ